ถึงไม่มีสอนราม มาสร้างความรื่นรม ดูไอ้วายให้นึกว่าชม แสวงชัย
พ่อนี่เป็นลิเกที่ใช้พื้นที่น้อยเนาะ ก็ลิเกออกมาก็ไม่นั่งบัลลังก์ก็ต้องมานั่งอีตรงเนี้ย
ตรงโน้นก็เปียก
ตรงนี้ก็แฉะเนี่ย
อะไรไม่มีสอนราม มาสร้างความรื่นรม ดูไอ้วายให้นึกว่าชมแสวงชัย ได้กลับมาวอน ได้ย้อนมาวาย บึงนาราง ฝนไหลรินหลัง
ฝนชะเนื้อหมดแล้ว
แค่ฝนไหลลา ฟ้าอย่าให้แรง แค่ฝนไหลลา อย่าได้มีฟ้ารุนแรง
ใช่
ลิเก ยังแสดงพอได้
ใช้ได้พอได้
ขนาดอาแสวง ก็ยังแสดงได้ไหว
อ่ะฮะ
นึกกลับบ้าน แค่ป่วยไข้น้ำขัง
นี่ ลิเกลงลิเกไม่ใช่กำมังปะหมอ
ทำไมต้องกลัวไม่มา ไม่มีคำว่าหมอเมง
ครับ
ทำไมต้องกลัวไม่มา ไม่มีคำว่าหมอเม แค่กลัวฝนมันจะเทลงมา
นี่น่ะเพลงดีด้วยเพลงเนี้ย
ขอบคุณอีกคนเลย หมอต่อคนที่หา ที่ติดหตาเมตตาเติมตัง
ออกแล้วตัวโจกละตลกนะชินจัง ตลกฮะลุนหลังนะไฟแรง
มีฮือ
นี่ก็จ้องจะขึ้นไม่ดูช่วงเลย
อยากนั่งขาชักสั่นไม่ค่อยดี
ลูกพอสวาย น่ะลานชายแสวง ตลกหมาแรงฮะลุนลัง
ลูกผม
หวยเจ้าภาพนักกราบแม่พ่อ นักขอบคุณหมอต่อที่เมตตา
ดีมาก
มาเล่นกับปู่แสวงนี่นักแสดงหายไปไหนกันเนี่ย
อยู่นี่ พ่อกลัวพ่อไม่สวยลูก
มาเล่นกับปูแสวง นักแสดงสามวาได้กลับมาฮละอีคาฮละอีครั้ง เริ่มร้องดีซะแล้วเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
พอฟังคนเก่งก็เหมือนจะซึมบ้างแล้วล่ะ
เลิศล้ำสำราญในงานครบรอบ ชื่นชมชื่นชอบเรียกว่าใช่ เลิศล้ำสำราญ งานครบรอบ นิยมชมชอบเรียกว่าใช่ ครบรอบ1 ปี ที่พ่อย้วยนี่จากไป ให้มารับบุญไว้ตามหวัง พ่อย้วยอยู่ที่ใด ขอให้ไปดีๆ
ครับ
ชาติใหม่ บุญมีกลับมา ถ้าพ้นชาตินี้ถ้ามีถ้าชาติหน้า ให้มารวมนชายคา อีกครั้ง แม่ประนอมจา ให้พาสุขใจ และให้อายุให้ยืนไปหมื่นปี
มันจะไข้จะป่วยกันนะ
แม่ประนอมจะ ให้แม่จงพาสุขใจ ให้แม่อายุยืนไปหมื่นปี สอรุ่ง เสียหมูผู้มั่งมี ให้สุขโข และสุขีหามั่งครั้ง โอ้ยขอบคุณหมอต่อ อันนี้หมอ
100 มันจะพอค่าคลินิกไหมเนี่ย นะครับ
สวายวิ่งวอน เสียงอ่อนหวาน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัล ระวี10 นิ้ววิ่งวอน เสียงอ่อนเสียงหวาน ขอบคุณที่มาให้รางวัลรางวี ไม่ต้องให้ก็ได้ แต่ถ้าจะให้อีกก็ดี ถูกใจ คงจะมีอีกมั่ง มาลายรางวัล
ครับ
ออนไลน์รางวัล
ครับ
ไม่ใช่ฉันอว ทั้งครูอุ๋ยพี่เป้าและผอ.ณัฐวุฒิ
สุดยอดเลย
ตระกูลสร้อยประเสริฐ
เป็นไง
อดีเลิศที่สุด
โอ้แจ๋วเลยละ
บุคคลทั้งสาม น้ำใจงามที่สุด
ครับ
ให้เรื่องรองพองผุดพร้อมพลัง
สาธุ
สนุกสนาน ลิเกงานนี้
ฮะ
คืนฮะ
สนุกจัดเลยมั้งเนี่ย
สนุกสิ
ขอบพระคุณครับผม
มีเป้า
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ผมก็วายกดดันแล้วก็ช่างก็ยังไม่มี
มีแต่มีให้ไม่ใช่เหรอ1,000น่ะ
ขอบพระคุณครับ มี
สนุกสนาน ฮะแน่ฮะงานคืนนี้ ลิเก ต่างมีมากมาย
เยอะเลยละ
ชมกันเถิดหนัก อย่าเบื่ออย่านาย ฮะนั่งเถียงเลี้ยงรายอยู่ข้างหลัง
น่าจะเล่นตำนานชาละวันซะจบไป เกเยอะ
โอรสราชา พระนามว่าราเชน ผมมา บำเพ็ญทรงพรต พอผมมีเมียใหม่ แม่ตายหมด พระจึงได้ เลี้ยวรถหันหลัง บำเพ็ญตบะ ทิ้งละสมบัติ เขามาอยู่ ในวัดถวาย อานางแพ้เมตตา ให้มารดาที่ตาย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่ หนองบัวนะครับ
และไปแม่จันชายร้อยช่าง ดื่มรสพระธรรม เชื่อคำพุทธะ ตามรอย องค์พระ พุทธัง
สาธุ เป็นไงล่ะแม่ ดูลิเกกันมาค่อนเรื่องแล้ว ปู่แหวงก็ออกไปแล้ว ป้าแก้วตาก็ออกไปแล้วพอปู่แหวงออกมาแกดูนู่นรถช่วยชีวิตมานู่นแล้ว
เตรียมไว้ก่อน
อ๋อปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
คณะนี้ไปที่ไหนมีรถช่วยชีวิตที่นั่น มาแล้วรางวัลน้ำใจหรือยังไงเนี่ย